โมงแล้ว จะห้าโมงแล้ว สวัสดีค่ะ พี่ดุลไม่มองเลย ไม่มองกล้องเลยพี่ดุลเนี่ยโอ้ยบ่ได้ขายเลขพี่น้องเอ้ยใจหายแล้วล่ะ
สองกับสี่ไม่มีได้เลยสองกับสี่ไม่มี
บนหรือล่าง บนหรือล่าง
บนมาครบบนไงสองกับสี่ไม่มี
มีสามมีหกอยู่
เออ มีศูนย์มีสามมีเก้ามีห้า
<laughs> มีสามมีหกอยู่
แปดก็มีสามก็มีหกก็มี
เจ็ดหกสาม
ห้าก็มี
พี่ดุลถ้าสมมติว่าสี่มันไม่มาหลักร้อยเอาเจ็ดใส่นะเจ็ดหกสาม
ห้าห้า
เอาห้าเหรอ เออ เอามาสักสองร้อยดูนะเอาสักสองร้อยดูนะ
เลขอะไร
ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
อืม
หกหก
เอาเอาอย่างนี้
ซื้อห้าแปดสาม
แปดสามก็ได้ แต่ว่า
ห้าหกสามได้เก็บบนบน
สามน่ะมาสามน่ะมาแน่นอน แต่ไม่รู้จะบนล่าง แต่มันมาแน่นอนอะเลขวิ่งหนูไม่เคยหลุดนะสามอะมาแน่นอน ถ้าสามไม่มาก็คือหนึ่งหนึ่งก็อย่า
เขามีเขามีให้เจ็ดแปดกับสามเจ็ดอะไร
อย่าอย่าทิ้งนะ
เลขศูนย์เลขสามเลขศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามแปด
หนึ่งอะ ดับอยู่อารมณ์ดีไง
นะ
ดับเจ็ดกับแปดบน
ดับเหรอ
อืมก็ส่งไปให้ดูอยู่ไง
อ่ะดับก็ต้นแหละเก้าสามศูนย์ห้าสามศูนย์
เออ เออ เลขเครื่องบินไอ้ที่ตกเลขอะไร ซื้อลาวห้ากับแปดมาหนึ่งตัว ใช่ไหม
ดูดิมาคู่กันหาอะไรใส่เอาหน่อย
อ๋อ หาหาตัวมาผ่าใช่ไหม ก็ต้องสามสิ
ไม่รู้หาตัวมาใส่เอา
ไม่สามก็หนึ่งสิเลขวิ่งค่อยอ่ะ
<laughs>
มาแน่นอน
โอ้ยแห้งแล้วเนี่ยจะหลับ
แต่วันนี้เป็นอะไรวันศุกร์ใช่ไหม
วันศุกร์ไม่มีคนวันเสาร์นี่โอ้ยไม่ได้เออรอห้าโมงแล้วเนี่ยเหลือสองนาทีห้าโมง
เออวันศุกร์ทำไมมันเงียบจังเลย แล้วเราจะไปเลาะตรงไหนเลาะที่ไหนล่ะเนี่ย
เองไปจอดตลาดผู้ร้านใหญ่เขาเลย
โอ้เขาขายนั่นน่ะขายกับเขาไม่ได้หรอก
อันนี้อันนี้มันของปีไหนเนี่ยเนี่ย
ไหน
ของมี
เอ้าเขาไม่บอกเหรอ
นี่ไง
หนึ่งกุมภาหกเก้า
<laughs>
เขาทำเอา
ก็รู้แล้ว
โอ้โหเขาทำเอามันไม่ใช่ของจริง งวดนี้ของปีที่แล้วออกเจ็ดร้อย
นะ
อืมออกศูนย์ศูนย์
เออที่ไฟไหม้หม้อเราเนี่ย
อืมงวดนี้แหละออกศูนย์ศูนย์ รถค่อยจะล้มไหมเนี่ยรถจักรยานค่อยจะล้มไหมเนี่ย
เราเอาอะไรไปหกสามเลย
เขาเล่นหกสามเล่นสามหกกับหนึ่งหก
สามหก เฮ้ยที่ส่งให้เองดูน่ะนี่เนี่ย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 วิเคราะห์มาเนี่ยสามกับศูนย์เก้าอะไรเนี่ยตรงกันที่ส่งให้เมื่อคืนเนี่ย แต่ไม่รู้จะมาบนหรือมาล่างกันนั่นแหละ พวกที่มันชอบพวกที่ตรงนี้มันชอบเข้าล่างไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยคู่เนี้ย
เลขค่อยเนี่ยมันมาบนนะ
เออไม่รู้มาได้หมดเลย
มันมันไม่มาล่างนะ ถ้าเลขดับล่างค่อยดับอยู่นะหนึ่งสองสามจะไม่มาให้เห็นเลยล่าง ถ้ามันดับอยู่เหมือนทุกงวดที่มันเคยดับนะ
นี่เรียกลูกสาว
เล่นบนไปเลย
มีไหม
เก้า
มีในดวงใจไหม เรียกลูกสาวเรียกลูกสาวค่อยดินี่เรียกทูบมัน
สี่ศูนย์ไง ศูนย์ล่าง
หมดเทมหมดเทมไม่รู้ตารางไหนมันหมดเทมไม่รู้ตารางไหนมันเข้าสามตัวเลย จะหาดูในไลน์แม่มันออกมาอยู่ในไลน์ แม่มันส่งมาให้
สวัสดีค่ะ พูดกับลูกค้าหน่อยสิวิรุณ สวัสดีค่ะสิบสิบหกผู้รับชมขอบคุณนะคะ นั่งขายลอตเตอรี่นั่งขายลอตเตอรี่จนปวดขาแล้วโอ้ยพี่น้อง เป็นไงจะได้ขาย เงียบมากไม่มีคนมาดูลอตเตอรี่เลยเงียบมากค่ะจริงๆ ขายไม่หมดทำไงเนี่ย ไม่รวยเขาก็รวยเราแหละ ไอ้ที่จะเจอแน่ๆคือ โดนผัวด่าแน่ๆเลย <laughs> มันเบื่อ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 เซ็งเซ็งยังไงก็ไม่รู้ ห่วยมัน มันค่อยแหงเลย <laughs> คือเป็นจังซี่ คือเป็นจังซี่วันศุกร์แหมบ่ได้ขายเลขเลย เลขก็แห้งเหลือหลายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ คุณ คุณประสงค์สวัสดีค่ะ แล้วก็คุณอะไรอีกอะ หลายๆคนที่อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสามสิบผู้รับชมขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นุ สุนิสา คุณสุนิสา
นี่งวดที่แล้วที่ส่งมาที่งวดที่แล้ว
อะไรน่ะ เกตนาดีฮะ
มันจะเข้าสองเจ็ดเก้า
เออใช่ใช่ พี่ดุลวิ่งแล้ว <laughs>
มีหยังลูกค้ามา
เออ ลูกค้ามาก็เลยวิ่ง
เพื่ออากาศนะ
ลูกค้าเฮาคือนานมาแท้
จังหวะ
มา มาเรียกเอา เห็นบ่เออ เห็นอยู่ดอก มาเด้อ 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 มาซื้อเลขซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาซื้อเลขซอยกัน อยากถือเนาะ
หือ
อยากถือรางวัลที่หนึ่ง
นี่จังไรเลย
จังว่า โอ้ย สวัสดีค่ะ เกียรติผู้รับชมสวัสดีนะคะ
ต่อยไม่ต่อยแหลมแนวใด
หืม
ไม่ไม่ต่อยแหลมเมียงเหรอ
ห่วยข้อแห้งพู้นแหล้วยังวะ
นั่งนั่ง
นั่งแล้ว ไปไสบ่ได้ เดี๋ยวได้เวลาก็ออกเลาะแล้ว แต่มันบ่แดดได้มื้อนี้เนาะ
อืม
เป็นตาไปเลาะอยู่
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ สุนิสา เป็นลูกของที่ปรึกษา นายกค่ะ อ๋อ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> อิหยังแพ้ภูมิแพ้ แพ้อากาศบ่
ทีนี้
สวัสดีเด้อค่ะ โอ้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ที่เข้ามารับชม สวัสดีเด้อค่ะเด้อ คุณสุนิสา สวัสดีค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ คุณสุนิสาเกตนาดีเหรอ อ่านผิดหรืออ่านถูกขอโทษนะคะ ถ้าอ่านผิด สวัสดีค่ะ สี่ผู้รับชม ที่ยังอยู่นำกัน เดี๋ยวนี้เวลาเท่าใดแล้วนี่ สิได้ออกไป
หาโมง
เออ ห้าโมงละติ
หาโมงหานาที
ห่วย สิได้ไปปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่แล้วเด้นี่พี่น้อง ลอตเตอรี่เหลือหลายบ่ได้ขาย เดี๋ยวมันสิขายบ่หมด ไม่มีอะไรทำ มาดูคลิปนี้ค่ะ อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่สละเวลา ที่อุตส่าห์เบิ่งบ่เลี่ยนผ่านนะคะ ขอบคุณค่ะ นั่งกับน้องเพิ่นอยู่นี่ล่ะ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าเซเว่นนี่ล่ะค่ะ ขายลอตเตอรี่ แต่มันบ่ได้ขายแหมพี่น้องเงียบเงียบมื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์แนวใดบ่เงียบให้ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่มารับฟังยายป่าจม <laughs> บ่ได้ขายเลขแล้วก็จมไป <laughs> ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตไปปั่นจักรยานขายเลขกันเด้อค่ะเด้อ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ฝากช่องนำแน่เด้อค่ะ เมื่อย คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ คุณสินสา สวัสดีค่ะ